สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ Gen X นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ สามสิบ ปีของ Gundam Wing นะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำการเปิดกล่องรีวิวโมเดลจาก Gundam Wing Series นะครับ แต่ผมจะไม่รีวิวพวก Gundam หรอก ผมชอบแนวหุ่นกี๊มากกว่า โดยเฉพาะนี่ครับ Leo แล้วก็ Leo Custom ทั้ง สาม ตัว โดยที่ Leo ทั้ง สาม ตัวหลังนั่นน่ะ มันมาจากภาคหนังสือการ์ตูนนะ ภาค G Unit เป็น side story ของ Gundam Wing นะครับ หนังสือการ์ตูนมันก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ มันมี สาม เล่มจบนะครับสำหรับชุดแรกนะ ของผมนี่คือเล่ม หนึ่ง มันหายไปละ เหลือแค่เล่ม สอง กับเล่ม สาม นะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ โอ แซด ศูนย์หก เอ็ม เอส Leo นะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นกี้หุ่นเบ้มาตรฐานในภาควิงนะครับ แต่ตัวนี้มันมีแบ่งเป็น Ground Type กับ Space Type นะครับ ในกล่องนี้ก็เป็น Ground Type ก็เป็นตัวที่เราเห็นและคุ้นตากันบ่อยๆครับ ตัวสีเขียวนะครับ ส่วนข้างหลัง สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็น Leo Custom พิเศษนะครับ ของกองกำลัง Stardust Knight มี สาม เครื่องก็คือเครื่องสีแดง Leo S นะครับ สีฟ้า Leo R แล้วก็สีเขียวเหลือง Leo N ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันมีการ custom ที่มีความแตกต่างกันเลย ตัวสีแดงนี่ก็เหมือนเป็นอัศวินนะ มีผ้าคลุมมีดาบนะครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยมีผมยาวใช้หอกแสง รูปร่างเพียวๆเหมือนผู้หญิง แต่จริงๆคนขับเป็นผู้ชายนะครับ ส่วน Leo N ก็จะดูหนาๆบึกๆ เหมือนกับเป็นตัวแท้งของของกลุ่มนะ กลุ่มนี้ก็จะมีกัน สาม คนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกัน ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นโมเดลออกแบบมาใหม่เลยทุกตัวหรือเปล่า หรือว่ามีตัวไหนใช้แผงหรือใช้ชิ้นส่วนอันไหนจาก Leo ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวนะครับ สำหรับเริ่มต้นนะครับ เราดูกันที่กล่องนี้ก่อนนะครับ Leo ก็หุ่นเบ้มาตรฐานเลย แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบดูไปดูมาก็รูปร่างออกแบบมาถูกจริตคนชอบสายเบ้สายกีนะครับ สวยสวยเลย แล้วก็ตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยออกเป็นโมเดลมาตรฐานนะ ออกเป็น อี เอ็กซ์ โมเดล ซึ่งตอนนี้ก็หายากแล้ว ก็คือเจ้ากล่องนี้นะครับ ต่อให้หาได้ก็ปล่อยมันไปเถอะ ของผมก็เก็บไว้นานมาก ตัวนี้ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ มันประกอบมาแบบตันๆเลยนะ มันออกแบบมาแบบตันๆ ดูนะ ข้างในเนี่ย จุดขยับแบบ ดองมากๆ พอๆกับพวก First Grade ยุคเก่าเลยนะ ก็ถ้าหาได้ใครอยากจะหาก็ <laughs> แล้วแต่ไม่รู้จะพูดยังไง ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้ชิ้นส่วนไม่เยอะ ข้อต่อก็เป็นโพลีแคปแบบโบราณเลย จุดขยับอย่างน้อย น้อยมากๆเลยนะครับ ช่วงนั้นก็แค่ออกมาตอบสนองคนที่อยากได้ Leo เพราะว่า ตัว Leo เนี่ยมันไม่ได้ออกโมเดลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ในตอนนั้นเลยนะครับ ออกมาเป็นเนี่ย แอล เอ็ม อ่าไม่ใช่ อี เอ็กซ์ แอล เอ็ม Limited Model แล้วราคาก็ไม่ได้ถูกด้วยนะ สมัยนั้นก็ถือว่าแพง ยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งหายาก เพราะว่า คงไม่มีใคร เก็บเอาไว้หลายคนละมั้ง ของผมก็มีแล้วก็เนี่ยประกอบไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ต่อให้เสร็จนะ แล้วตัวใหม่ตัว high grade มันก็ดีกว่าด้วย แล้วหาง่ายกว่าด้วย ราคาก็น่าจะถูกกว่า เปิดกล่องกันมานะครับ ข้างกล่องก็จะมี โชว์รายละเอียดของโมเดลที่ประกอบสำเร็จให้เรียบร้อยแล้ว ตัวกล่องค่อนข้างจะบางนะ ไม่ได้หนามากนะครับ ก็มีโชว์พวกชื่อนะ แล้วก็โมเดลประกอบเสร็จแล้ว ใบประกอบนะครับ เป็นแบบแผ่นพับแล้วก็ขาวดำ ดูแล้วไม่น่าจะประกอบยาก แผงที่โชว์ตรงนี้มีแค่สามแผงกับโพลีแคปง่ายๆ มีแค่นี้นะครับ จำนวนห่อมีแค่สองห่อ อันนี้ ใบแนะนำ อธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆในใบประกอบนะครับ เราจะมาแกะดูแผงกัน ในแผงแรกก็จะเป็นตัว หลักของตัวโมเดลนะ ก็เป็นพวกเกราะ ต่างๆนะ เกราะหน้าขา เกราะหน้าแข้ง เกราะลำตัว โล่นะครับ แล้วก็ effect part ดาบเลเซอร์ beam saber แหม ดาบเลเซอร์เรียก แล้วก็อีกห่อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นโครงในบางส่วนนะครับ ตรงเอว แล้วก็เท้า พวกข้อต่อตรง ตรงสะโพกนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปืน แล้วก็มีชิ้นใสน่าจะเป็นตรงตานะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนพวกข้อต่อบางจุด เป็นสีน้ำตาล มีแค่สามแผงเองนะครับ ก็แบ่งสีมาก็น่าจะ พอดีแหละ น่าจะแบ่งสีง่ายอยู่ เพราะว่าตัว Leo สีก็ไม่ได้เยอะ โดยมากจะเป็นโทนสีเขียว แล้วก็มีแค่ตาที่เป็นสีเหลือง แล้วก็ด้านข้างหัวที่เป็นสีแดงก็มีชิ้นส่วนแยกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นเบสหลัก คือแผง high grade หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ Leo ถ้าสองกล่อง เอ้ยไม่ใช่สองสิ ถ้าสามกล่องนั้นจะมีการย้อมแมวก็คงจะเป็นแผงนี้แหละที่เอาไปใช้นะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ กล่องต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ Leo S นะครับ โอ แซด ศูนย์ หก เอ็ม เอส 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 วัน กล่องนี้ก็จะเป็นตัวหัวหน้าทีมเขา คนขับน่าจะชื่อโรเซ่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ด้านข้างกล่อง อันนี้หนากว่า Leo ปกติอย่างชัดเจนนะ เพราะว่า Leo ปกตินะครับ แค่นี้เองนะ อันนี้หนากว่ากัน โห น่าจะเหมือนสองกล่องต่ออะเปิดดูภายในกันเลยดีกว่า ข้างกล่องก็โชว์พวกโมเดล อันนี้มีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นกึ่งกึ่ง เอ บี เอส นะ จำนวนห่อนะครับ เปิดมาก็ สอง สาม สี่ มีสี่ห่อนะครับ เยอะกว่า Leo ปกติ ใบประกอบ ก็ด้านโชว์ก็เป็นสีสีนะ สวยอยู่ ตัวนี้เท่ตรงผ้าคลุมนะครับ จุดเด่นของเขาเป็นผ้าคลุม อันนี้เรามาแกะดูทีละห่อเลยนะครับ เริ่มต้นที่ห่อแรกนี้ก่อนเลย ทำไมเหนียว เหนียวซะงั้น ฉีกเอาก็ได้ ตัวนี้จะเป็นโทนแดงเหลือง สีเหลืองออกเป็นเหลืองเหมือนเหลืองเทียนไขนิดๆนะ จะเป็นทองก็ไม่ทองแบบทองแบบชัดเจน เอฟเฟกต์ beam เป็นแบบแบนๆนะครับ แล้วมีแฉกๆ ให้อารมณ์เหมือนกับมันน่าจะรุนแรงกว่า beam ของตัวลีโอปกติ แล้วก็มีปืนที่ทรงเป็นแบบคล้ายๆปืนคาบศิลานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกระบอกนี้ นี่นี่มันเหมือนปืนโบราณอ่ะแผงนี้ทั้งแผงเป็นของ Leos หมดเลยครับ ก็คือ L L E O S เขาอ่านรวมกันว่าเป็น Leos ไม่ไม่ได้อ่านว่า Leos นะครับ ญี่ปุ่นมันออกเสียงแบบนี้นะ Leos นะ แล้วอันนี้ก็เป็นแผงใหม่ของเขาเลย ไม่ได้ย้อมมาจาก Leo นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน Leos นะครับ ไม่ได้ย้อมมาจาก Leo อันนี้ต้องมาดูพวกข้อต่อสิว่าใช้ข้อต่อเดียวกับ Leo หรือเปล่าอันนี้ข้อต่อ อ่า อันนี้ใช้แผงเดียวกับ Leo อันนี้เขียนไว้เลยนะครับ ไฮเกรดหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ Leo อันนี้ Leos นะครับ ก็เป็นตัวปืนคาบศิลาเขา แล้วชุดข้อต่อที่น่าจะแตกต่างกันนิดหน่อยอันนี้น่าจะใช้อันนี้นะครับ แผงของ Leo จะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ ของ Leos จะเป็นสีเทาดำ แผงนี้แหละที่น่าจะเหมือนลีโอเหมือนกัน อันนี้ เป็นของ Leos นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ลีโอเลย ลีโอทั้งดุ้น นี่นะครับแผงเดียวกัน เป๊ะๆแค่คนละสีเขียนว่าลีโอ ถ้ากับว่าอันนี้จะมีย้อมสองแผงนะครับอย่าเรียกว่าย้อมเลยคือมันต้องใช้แหละเพราะพื้นฐานมันก็คือลีโออ่ะเป็นลีโอ custom นะครับแค่แค่สองแผงนี้นะครับส่วนที่เหลือนี่คือ เลออสหมดเลยนะครับ เป็นของใหม่โอ้ได้ effect beam มาสองอัน นึกว่าได้มาอันเดียว แล้วก็อันนี้ผ้าคลุม อ๋อยังดีที่ไม่ได้เป็นแบบยางๆนะ เพราะว่าถ้าเป็นยางๆนี่ผมกลัวว่าอนาคตมันจะเหนียวเพราะอากาศบ้านเราร้อน เป็นพลาสติก ค่อนข้างจะแข็งนะ เป็นส่วนของผ้าคลุมนะครับอันนี้ชัดเจนว่าเป็นของเลออสแน่นอน กล่องต่อมาครับ ลีโอ อาร์ หรือ ลีออ น่าจะออกเสียงอย่างนั้นนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ <laughs> ลีออ เลออเออเลออนี่นะเลออ อ่าแหมผมก็รีบเปิดเกินไปข้างกล่องนะครับก็โชว์ตัวหุ่นสำเร็จมาตรฐานนะครับความหนา ของกล่องก็หนากว่ากล่องลีโอนิดหน่อยไม่ได้มากนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปทั้งสามกล่องนะครับไอตัวลีโอ custom นะครับเป็นงานเป็นสินค้า P-Bandai นะครับตอนนี้ก็น่าจะหาได้ไม่ยากเพราะเห็นรีกันมาหลายรอบแล้ว ถ้าจะยากหน่อยก็อาจจะเป็นตัว ไอตัวสีเขียวเหลืองอะเลออนอะตัวนั้นอะ เพราะมันเพิ่งออกมาหนึ่งรอบนะครับแต่ตอนนี้ไอตัวนี้หาได้อยู่นะครับแล้วก็ ตัวสีแดงครับเลออสก็น่าจะพอหาได้อยู่ เปิดมานะครับตัวนี้ก็มีจำนวนห่อสอง สาม สี่ อ่ะจำนวนห่อก็เท่ากับ ตัวเลออสนะครับสีแดงนะ ใบประกอบ อ่าตัวนี้ดูเพียวครับขาเพียวไปเลยอาจจะใช้โครงเลโอบางส่วนเหมือนเดิม ใบประกอบข้างในก็เป็นขาวดำครับการประกอบก็น่าจะเหมือนเหมือนกันเนี่ย เบสหลักเลโอ มีผมนะตัวนี้ ไม่รู้มีไว้ทำไมผม ก็อยู่ที่แผงแรกเลยนี่ผมนะครับออกเป็นสีทองทองนะครับตุ่นๆหน่อยหนึ่งเหมือนกับเทียนไขนะครับ Effect Beam แบบเดียวกับไลออสแต่เป็นสีแดง ห่อที่สองก็เป็นพวกขานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลย ห่อแรกนี่ น่าจะ เป็น แผงใหม่ทั้งหมด อันนี้เลออชัดเจนนะครับเป็นของใหม่ อันนี้ก็เลออแน่นอนอยู่แล้วนะครับของใหม่ มีสติกเกอร์ฟอยล์ด้วยนะเมื่อกี้เลออสน่าจะมีเหมือนกันไม่ทันได้ดู นะ ไหน อันนี้ห่อเล็กสุดนะครับในบรรดา สามสี่ ห่อนี้ อืม ส่วนขานะครับทรงจะแตกต่างจากลีโอนะเพราะว่าเพรียวนะออกจะเพรียว เลออทั้งคู่นะครับอันนี้เป็นของใหม่หมดเลย ไม่ได้ย้อม อันนี้น่าจะย้อมแล้วล่ะอันเนี้ย อันนี้เลออเหมือนกันขาอีกข้างหนึ่งที่เหลือแล้วก็มาพร้อม เกาะกระโปรงหลังนะ อันนี้ ลีโอแผงเดียวกัน กับอันนี้นะครับ แผงเดียวกัน แต่ออกเป็นสีเทา สีเทาเข้มๆแล้วก็ที่เหลืออ่านี่แหละ อันนี้เลออนอ๋อเลออนเลออนโอ้เลออนออกเสียงยากเนาะ อันนี้ก็แผงใหม่หมดก็มีแผงนี้ที่เป็นลีโอเหมือนกันก็คือจะหลักๆก็คือจะมีไอ้แผงพวกนี้แหละที่เหลืออยู่คราวนี้น่าจะเหลือโล่เยอะเลย เพราะบางตัวก็ไม่ได้ใช้โล่ด้วย แค่คนละสีนะครับแต่แผงเดียวกันเป๊ะๆเหมือนกับตัวเลออสก็คือ สองแผงนี้ ที่มีการใช้ของลีโอแต่คนละสี โอ้มีโพลีแคป โพลีแคปด้วย เดี๋ยวดูกล่องต่อไปครับ ที่สาม โอ แซด ศูนย์หก เอ็ม เอส เอส เอ็น สาม ลีโอ เอ็น ลีออนลีออน ลีอองลีออน เลออน นั่นนั่นแหละ Resident Evil ป่าวะลีออน ดูแล้วให้ความรู้สึกถึงความหนาล่ำบึกตัวใหญ่ ถือขวานอันใหญ่ๆด้วยอันนี้คือข้างกล่องนะครับก็โชว์โมเดลที่ประกอบสำเร็จแล้วแล้วก็มี acting pose โชว์อาวุธนิดหน่อยมีขวานอันใหญ่ นี่นะครับ เปิดมาก็เห็นขวานก่อนเลยครับแพ็คแรก สอง สาม สี่ สี่นะครับความหนาของกล่องก็พอๆกับเลออสนะตัวนี้ไม่ได้หนาไม่ได้หนาไปกว่านี้แล้วถึงตัวจะใหญ่ขึ้น แต่ก็หนากว่าลีโอกับ ลีโอเอ็นลีออนไอ้ลีโออาร์อุ้ย ไปประกอบแล้วครับ หน้าแรกสีสีด้านหลังด้านข้างสีสี ประกอบด้านในเป็นขาวดำ น่าจะประกอบไม่ยากเพราะมันก็น่าจะเป็นลีโอแหละหลักๆประกอบลีโอได้ก็ไอ้นี่น่าจะโอเค เป็นงานพีบันไดเหมือนกันนะ มาดูห่อแรกกันก่อนโอ้มีสติกเกอร์ไปด้วยงอซะแล้ว สติกเกอร์ฟอยล์มีแค่นี้เองสีแดงกับสีเงินเงินเอาไว้ไปแปะ น่าจะบางส่วน เหมือนเดิมนะครับตัวโซนที่เป็นสีเหลืองมันจะออกเป็นแบบกึ่งๆเหลืองเหลืองทองตุ่นๆเหมือน เทียนไขนิดๆนะครับโอ้นี่ขาเหรอเนี่ยโอ้โหบอลเลอร์ ขาเท้าใหญ่มาก น่องอย่างปูด ขวานยักษ์ เป็นของใหม่หมดหน้านี้ เลออนนะครับ ไม่ได้ใช้หน้าอกของลีโอแล้วนะมีหน้าอกแยกของเขาเอง มี polycap แบบเป็น ball joint นะเหมือนกัน อันนี้ยังเป็นแผงลีโออยู่ ตรงจุดข้อต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่ เลออนนะครับเลออน อันนี้ก็เลออน เป็นของใหม่หมด เหมือนกันแหละก็มีแค่แผงนี้แล้วก็ แผงสุดท้ายน่าจะเป็นอ่าลำตัวตรงกลางนะ ที่ยังใช้ของ ลีโออยู่ อ๋อตัวนี้ไม่มี effect part ดาบแสงเหมือนสองตัว ก่อนหน้านี้นะใช้ effect part ดาบแสงเหมือนของ ลีโอนะครับ นี่อีกชิ้นหนึ่งนี่มีแบบที่เป็นลาย เอาไปติดที่น่าจะติดที่ขวานนั่นแหละ อันนี้อีกแผงหนึ่งนะครับเป็น ของแบบใหม่อ่าเป็นแผงใหม่นะครับของเลออน ก็มีแค่อันนี้ อุ้ยอุ้ย หลุดออกมาจากแผง อ๋อ หลุดออกมาจากแผงนี้ แล้วก็แผงนี้ เป็นแผงเดียวกับลีโอ สีเขียวเหมือนกันแต่ เขียวคนละเฉด อันนี้จะดูสดใสกว่าอันนี้จะดูเขียวตุ่นๆนะครับอันนี้ ใช้ของลีโอเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันใช้ของลีโอเหมือนกันแต่เป็นสีเทาดำนะครับอันนี้จะออกสีน้ำตาล ก็ base เป็นลีโอทั้งคู่นะครับเหมือนเดิมครับก็ ตรงนี้กองใหม่หมดเลยนะมีแค่สองอันนี้ที่เป็นของลีโอนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่รีวิวเปิดกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะประกอบทั้งหมดแล้วเอามา วางเทียบกันทีเดียวไปเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองประกอบนะครับอยากลองสัมผัสดูบ้างนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับถ้าสนใจก็ลองไปกดสั่งซื้อกันดูนะครับ